คุณเคยรู้สึกเสียใจกับคำพูดที่หลุดปากออกไปในยามโกรธบ้างไหมครับ คำพูดที่เราใช้สื่อสารกันในทุกวัน มีพลังในการสร้างสรรค์ และทำลายความสัมพันธ์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ผู้เล่าเรื่องอยากจะชวนให้ท่านมาทำความเข้าใจ สัมมาวาจา หรือการพูดจาชอบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอริยมรรคมีองค์ 8 ในทางธรรมะ ในทางธรรมะ การฝึกสื่อสารด้วยอริยมรรคคือการเปลี่ยนคำพูดของเราจากอาวุธที่ทำร้ายใจคนอื่น มาเป็นเครื่องมือที่สร้างความเข้าใจ ความเมตตา และสันติสุขในทุกความสัมพันธ์ ลองฟังหลักการง่ายๆ ในการฝึกพูดด้วยสติไปพร้อมกันครับ สัมมาวาจา หรือการพูดจาชอบ ตามหลักอริยมรรคมีองค์ 8 มีหลักพื้นฐานที่สำคัญ 4 ประการคือ 1. เว้นจากการพูดเท็จ 2. เว้นจากการพูดส่อเสียด ยุแย้งให้แตกกัน 3. เว้นจากการพูดคำหยาบ คำที่ทำร้ายจิตใจ 4. เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ หลักการเหล่านี้ไม่ใช่เพียงข้อห้ามทางศีลธรรม แต่เป็นแนวทางการใช้คำพูดที่มุ่งเน้นการสร้างสรรค์ความดีงาม และลดความทุกข์ที่เกิดจากการสื่อสารผิดพลาด การประยุกต์ใช้สัมมาวาจาในชีวิตประจำวันอย่างมีสติ คือการฝึกตระหนักรู้ก่อนพูด ทุกครั้งที่คุณกำลังจะพูดอะไรสำคัญ จงถามตัวเองด้วยคำถาม 3 ข้อนี้ นี่คือความจริงหรือไม่ ก่อนอื่นต้องแน่ใจว่าสิ่งที่เราจะพูดเป็นความจริง ไม่ใช่การคาดเดา หรือการโกหกเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว นี่คือสิ่งที่มีประโยชน์หรือไม่ แม้ว่าสิ่งที่เราจะพูดเป็นความจริง แต่ถ้ามันไม่นำมาซึ่งประโยชน์แก่ผู้ฟัง หรือเป็นเพียงการบ่นเพื่อระบายความคับข้องใจ ก็จงเลือกที่จะเงียบ หรือพูดเรื่องที่สร้างสรรค์กว่า นี่คือสิ่งที่พูดด้วยความเมตตาและอ่อนโยนหรือไม่ แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความจริงและเป็นประโยชน์ แต่หากพูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งกระด้าง ก้าวร้าว หรือเต็มไปด้วยการตัดสิน ก็อาจจะทำร้ายความรู้สึกและไม่เกิดผลดี จงเลือกใช้ปิยวาจา หรือคำพูดที่ไพเราะและสุภาพเสมอ การเว้นจากการพูดส่อเสียด หรือการพูดให้ร้ายผู้อื่น คือหัวใจสำคัญ เพราะการกระทำเช่นนี้ เป็นการทำลายความสามัคคี และเป็นการสร้างบาปให้กับตัวเราเองอย่างเงียบๆ เมื่อเราวิจารณ์ผู้อื่นในทางลบ นั่นเท่ากับเรากำลังนำความคิดลบๆ มาย้ำซ้ำในจิตใจของเราเอง ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ นอกจากนี้จงฝึกการฟังอย่างมีสติ ควบคู่ไปกับการพูด การที่เราฟังอย่างตั้งใจ จะช่วยลดโอกาสในการพูดแทรก หรือการพูดจาที่เกิดจากความเข้าใจผิด การฟังคือการให้เกียรติและเปิดพื้นที่ให้ผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็นอย่างปลอดภัยสำหรับการพูดเพ้อเจ้อซึ่งหมายถึงการพูดที่ไร้สาระ ไม่สร้างสรรค์ หรือการใช้เวลากับการซุบซิบนินทา จงลดการพูดเหล่านี้ลง และหันมาใช้คำพูดที่ส่งเสริมความดีงาม การให้กำลังใจ การชื่นชม และการพูดคุยในเรื่องที่ยกระดับจิตใจของเราและผู้ฟัง การสื่อสารด้วยอริยมรรคจึงไม่ใช่เพียงการทำตามกฎ แต่คือศิลปะของการใช้ชีวิตที่จะทำให้ทุกความสัมพันธ์ของคุณมีความสุขและยั่งยืน เมื่อคุณใช้คำพูดด้วยสติและความเมตตา คำพูดเหล่านั้นก็จะกลายเป็นพลังบวกที่นำพาความสงบและความเข้าใจมาสู่ชีวิตของคุณและคนรอบข้าง จงให้คำพูดของคุณเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมโยงความเข้าใจ ไม่ใช่กำแพงที่สร้างความแตกแยก จงใช้ทุกคำพูดด้วยความตระหนักรู้ว่าคำพูดของฉันมีอำนาจในการสร้างสรรค์ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณมีความสุขและสันติมากขึ้นในทุกๆวันครับ